ในสมัยพุทธเจ้ามีคนเป็นจำนวนมากที่เกิดมาพบพระพุทธเจ้าแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ ในสมัยนี้มีคนเป็นจำนวนมากแม้จะตาบอด ก็ยังได้ประโยชน์จากศาสนา อาตมาเทศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เทศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง909เป็นประจำต่อมาเมื่อปีที่แล้ว มีคนตาบอดคณะหนึ่ง รถไปจอดแล้วก็จูงกันไปบรรลึงถึงเทิดเข้าไป ให้ลูกซึ่งตาดีๆจูงพ่อจูงแม่จูงอะไรไป ไปหาอาตมา และเขาบอกว่าเขาเอาบัตรมาให้ดูเป็นประธานชมรมคนตาบอด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แล้ว <coughs> คนควบคุมเสียงช่วยทีเสียงอาตมาไม่ดี มันดีแล้วนะเมื่อกี้มันดีแล้ว ที่นี่ เขาก็เลย เข้าไปอาตมาก็เลย เอาเก้าอี้มานั่งเอาบอกเณรเอาเสื่อเอาสาดมาปูบอกมาใกล้ๆมาใกล้ๆตามปกติพระท่านไม่รังเกียจใครไม่ใช่ว่าต้องนั่งรถเก๋งถือกระเป๋าเจมส์บอนด์นี่จะต้อนรับกัน ตาบอดๆมานั่งใกล้ๆอาตมาก็ถามว่าพากันไปอย่างไรมาอย่างไรก็มากราบ บอกว่าได้ยินแต่ท่านเทศในวิทยุ อยากมาใกล้ๆอยากมากราบอยากมาฟัง อาตมาก็แสดงธรรมถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษที่ทำให้เกิดมาเป็นคนตาบอด เขาซาบซึ้งเขาร้องไห้ถึงบาปกรรมอาตมาก็สอนว่า เมื่อเราเกิดมาอย่างนี้แล้ว ตานอกบอดอย่าให้ในมันบอดอย่างนี้ถือว่าตาใน สว่างไสวยังรู้จักแสวงหา สิ่งที่ดีที่งาม จงสร้างคุณงามความดี อย่าทำกรรมชั่ว ตาบอดเขาก็บอกว่า เขาจะทำชั่วได้อย่างไรในเมื่อตาเขาบอดแล้ว อาตมาก็บอกว่า ไม่ได้เอาตาทำบาปหรือทำบุญมันเอาใจทำก็ได้ คนจะพูดชั่วจะทำชั่วมันเริ่มที่ใจชั่วเสียก่อน เมื่อจะทำดีมันก็เริ่มที่ใจดีเสียก่อน เมื่อใจคิดดีแล้วมันจะพูดดีมันจึงจะทำดี ตาบอดๆนี้ก็สามารถที่จะทำชั่วด้วยวาจา โกหกหลอกลวงคนตาดีก็ได้เอาเปรียบตาบอดด้วยกันก็ได้ แล้วจะบาปบอด double บอดนะ ชาตินี้ขอให้ใช้กรรมไปก่อน เขาร้องไห้ถึงเรื่องการอาตมาแสดงเรื่องบาปเรื่องกรรมคนตาบอดให้ฟัง สุดท้ายเขาก็สารภาพว่า เขาจะไม่ทำอีก แม้แต่ตาบอดนี่เขาก็โกงคนตาบอดด้วยกันเวลาไปเล่นดนตรี เล่นดนตรีอยู่โรงเรียนสกลลาดเขาให้ผมเยอะๆใส่กระเป๋ามัดผู้เดียวเขาสั่น เอาให้มูหน่อยๆเห็นไหมล่ะ ตาบอดมันก็สามารถจะทำชั่วจะทำดีได้ อันนี้เล่าให้ท่านฟังว่าพวกเรานี่ตาไม่บอดหูไม่หนวกดีหมดแต่ถ้าเราไม่ฝักใฝ่ในสิ่งที่ดีที่งามนั้น มันจะมีประโยชน์อะไรมันก็เหมือนตาบอดข้างใน แต่ไม่บอดข้างนอก